You know I gotta do it again, right? Yeah! But but big bang. Oh, eh, oh. Yeah. Oh, eh, oh. Take it party down. Oh, ホットな夏の太陽 It's about time.
สวัสดีครับพบกับ The Old ที วี ครับผมคือ Dr.Beer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นด้วยหุ่นเวอร์ชิลกัน ซึ่งผมก็ไม่อยากเล่นครับ ผมวันนี้ผมโชคดีมากครับ ผมได้เจอแชมป์อันดับที่สองประเทศไทยครับ ฟิกเกียร์ครับ เออเออ อ่ะมันพิมพ์ว่าแป๊บนะครับ เราก็ โอ้ยมันไม่ลมนะครับ นี่ฟันแม่งเลยครับ โอ้ยยิงไม่ทันนะครับท่าน โอ้เราก็เป็นเป้านิ่งของมันครับ อย่า แล้วก็เป็นไก่ให้มันยิงนะครับ โอ้ยฟันไม่ทันนะครับ โอ้ค่า defense มันเยอะจริงครับ ผม ผมอาจจะแพ้เป็นได้ครับ นี่แน่ นี่แน่ ย่อ เอาเป็นพะโลไป แล้วเราก็ตายนะครับ คือมันก็ได้สิบสองนะครับ ผมก็ได้สี่นะครับ มานี่อยู่นี่เว้ย ไอ้ฮืดไอ้ฮืดไอ้ฮืด แล้วมันก็ตายเลยครับท่าน เอาลื่น แล้วเราก็ตายนะครับ ง่ายๆตายหมดทุกอย่างครับ อ๋อ มันมีเกาะไอฟิลนี่เอง หลบทัน เราต้องไปฟันระยะประชิดนะครับ ยอ กูจะขามกูจะขามกูจะขามเออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ จาก Dr.Beer